เออเนี่ยไม่คิวสั้นได้เว้ย เอา
ตำยังตำบักพริกบ่
ตำบักหุ่ง
มาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งกัน ยามฮ้อนยามฮ้อนถึงกินตำบักหุ่ง ฮ้อนแล้วกินแล้วก็เป็นต้นน้ำ <laughs> อุ้ยข้าวปุ้นกันเหนียวหลาย
ให้กินผู้เดียวโลดตำเผ็ดๆแนวนี้ ตำบักพริกลวกนี่ ให้เพิ่นกินผู้เดียวโลดมื้อนี้
ฮักกันจอง
แม่ป้าไปไสแม่ป้าไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปกินในน้ำ <laughs> เด่นน้ำแล้วก็กิน มันฮ้อนไปอยู่ไสก็ฮ้อนครับ ช่วงนี้แดดคักแดดแน่
อันนี้หมูยอ
กัดเป็นตาย้าน ตำมักพริกบ่แม่นตำบักหุ่งดอกตำบักพริกเขาว่า เนาะ
ข้าวปุ้นก็เหนียวดีขนาด
เจ้าแนมเบิ่งไผ แนมเบิ่งเฮ็ดหยัง แนมเบิ่งไผ
มันยำมันหา มันเผ็ด
เหงื่อแตกเลยคนนะข้าวปุ้น ถือเอาโอ้ยจะเป็นหนักบาดเนี่ยเอา
น้ำอยู่ที่ใจ
น้ำไปตัวทีบแล้วกระจาดแล้วก็เข้าสนิมคือกัน เอาแซ่บๆครับพี่น้องครับ ผมคือสิบ่ไหวดอกบ่ไหวบ่อยากมื้อนี้ให้เจ้ากินคนเดียว ตำบักหุ่งยามฮ้อนต้องตำบักหุ่งอย่างเดียว
เผ็ดอยู่เด้อ
ตำบักพริกแล้วก็ว่ามันตำบักหุ่ง มันตึงเหงื่อข่อยยังแตกนำน่ะ
กระปู
โอ้บ่มีปลาแดกเนาะ
กระปูไข่
แซ่บๆนำกันเหงื่อข่อยแตกก่อนเจ้าอยู่เบิ่งเด้อ
อืม
แซ่บครับ อ่ะ อู้ยฮ้อนแฮง
อันนี้ตอนบักหุ่งนี้เลือกบ่ได้ต้องยุบไปเลย จ้ำ